ยนี่ฉันฝันว่าอยู่เมืองใหม่งั้นเหรอ เมืองที่มีพระอาทิตย์ตกสีแดง สวยจังเลยนะ เอ๊ะว่าแต่ว่านี่มันเป็นความฝันหรือเปล่า ทำไมดูเหมือนว่าฉันเข้ามาอยู่ในโลกเมืองใหม่ยังไงไม่รู้อะอย่างกับอยู่ใต้ทะเลแต่ก็เป็นยูนิคอร์นอะไรกันเนี่ย สวยจังเลยนะ ฉันคิดว่าตอนนี้ฉันควรได้เวลาตื่นแล้วมั้ง เพราะว่าตอนนี้น่ะ ฉันอยู่ในเมืองใหม่ของ Avatar World แล้วโอ้ยลืมไปเลยนะว่าเราย้ายมาเมืองใหม่แล้วอะฮ่อง่วงนอนชะมัดเลยอะแต่ว่าวันนี้มีนัดแต่งบ้านนี่นะ เอาเราไปหาน้ำเย็นกินก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆแต่ว่าทุกคนคงได้เห็นบ้านเราแล้วใช่ไหมนี่คือบ้านใหม่ของเรานะ เดี๋ยวเราแต่งตัวเสร็จแล้วเราก็จะไปสอนแต่งบ้านกันเลยทุกคน เอาล่ะทุกคนครับพร้อมกันแล้วโอ้ดูเหมือนว่า Avatar World จะอัปเดตแบบยิ่งใหญ่อีกแล้วนะ ภายในบ้านหลังนี้นะคะ ชั้นแรกเขาจะให้ของมาตกแต่งฟรี เพราะฉะนั้นแล้วเราเนี่ยก็ต้องไปเปิดออกแบบนี้ก่อนเลยนะอันนี้ก็คือชั้นแรกต่อไปเราจะไปอยู่ชั้นที่2กัน เอ๊ะว่าแต่ว่าชั้น2ว่างเปล่าจังเลยนะ แต่ก็คงไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเรามีแพ็กเกจใหม่มาเยอะแยะเลย โอ้โห ดูเหมือนว่าอันที่มันขึ้น You need to wait ก็คือเราต้องรอก่อนนะนั่นนะไม่เป็นไรเราก็จะคลิกเอาอันฟรีมาหมดก่อนนะทุกคนนะโอ้โหยูนิคอร์นซะด้วยเซเอาล่ะเดี๋ยวเราเนี่ยต้องมาเอาของตกแต่งอะไรบ้างนะ ถ้าเป็นสายฟรีแล้วล่ะก็พี่ไอเนี่ยจะมาเอาของตกแต่งตรงนี้เลยนะ ตรง mansion teen room เลยโอ้น่ารักจังเลยทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาแค่เตียงนอนแล้วก็ของสำคัญบางอย่างไปแค่นี้นะเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะพี่ไอได้ของครบแล้วพี่ไอก็จะเอาเตียงนอนแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ แล้วก็รองพื้นแบบนี้เลยนะคะทำตามพี่ไอได้เลยนะคะ ทุกคนวิมันน่ารักมากๆเลยนะคะ จะบอกว่านี่คือสายฟรีนะเนี่ย เอาละก็นะเรางบน้อยอันนะแล้วก็เลยต้องใช้สายฟรีใช่ปะขอเปลี่ยนเป็นสีแบบนี้แล้วกันนะ แล้วหลังจากนั้นนะคะพี่ไอก็จะเอาของที่เอามาแต่ตรงนั้นก็มาใส่แบบนี้ให้วางตรงเป็นสีชมพูแบบนี้เลยค่ะหุยมันเข้ากันนะเนี่ยดูสิมองออกไปก็เป็นวิวข้างนอกอะและพี่ไอคิดว่าตรงนี้มันเหมาะมากๆเลยนะคะ ที่จะเป็นทำเลในการทำที่นอนนะว่าแต่ต่อไปเราทำอะไรดีนะอ๋อดูเหมือนว่าเดี๋ยวพี่ไอขอเปลี่ยนตรงนี้เป็นตรงนี้ดีกว่า รู้สึกว่าถ้าเป็นสีชมพูแบบนี้เราก็ต้องเปลี่ยนให้เข้ากันเลยค่ะ ทุกคนโดยการเปลี่ยนสีแบบนี้เลยนะคะ ถ้าน้องๆชอบสีไหนก็สามารถเปลี่ยนตามใจตัวเองได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวขอพี่ไอขอเอาของออกมาก่อนแบบนี้เลยนี่ไงล่ะ จากนั้นนะคะก็ให้น้องๆเนี่ยจัดเตรียมให้แบบว่ามีระเบียบวินัยแบบนี้เลยนะ เอาล่ะเดี๋ยวพี่ไอขอเปลี่ยนแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วต่อไปนะ กล่องก็มีอยู่ข้างล่างอีกใช่ปะเราเนี่ยก็จะเก็บไว้แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนขออนุญาตเก็บของทั้งหมดไว้ในนี้เลยนะ เราเดี๋ยวจะเอาขึ้นไปแต่งบนข้างบนห้องโอเคนะคะ เราเนี่ยก็จะต้องเอาตรงนี้ไปด้วยนะคะ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นต้นอะไรสักอย่างอะเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนอุ้ยดูเหมือนว่าตรงนั้นก็จะมีอีกนะนั่นน่ะ เราก็จะไปเก็บตรงนี้ด้วยนั่นเองโอเค เรียบร้อยต่อไปนะคะ เราเนี่ยจะดูว่าแพ็คไหนที่เรายังไม่ได้โอ้มันมีของขวัญมาให้เราด้วยก็คือ bubble gift นะคะ แล้วก็กดรับเรียบร้อยแล้วก็มาเลยค่ะ ขึ้นมาอยู่ข้างบนกันเล
แล้วสีคือมันน่ารักมุ้งมิ้งมากๆเลยอะเหมือนเจมิ่งเลยเอาคนไม่เกี่ยวแล้วเดี๋ยวพี่ไอเนี่ยจะเอาของตรงนี้นะคะ ไปแต่งอีกห้องก็คือห้องนอนของพี่ไอที่สร้างขึ้นมานั่นเองนะคะ ทุกคนนี่เลยเพราะพี่ไอรู้สึกว่าโต๊ะนี้เป็นโต๊ะหนังสือหรือว่าโต๊ะอะไรสักอย่างอะมันน่ารักมุ้งมิ้งไง
เลย
เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นี่เลยวางทิชชู่ทุกอย่างเอาไว้ตรงนี้กระจกหัวใจอุ้ยน่ารักอะมีอะไรอีกไหมอะทุกคนดูสิโอ้โห ที่แต่งตาแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยมากๆเลยนะขาดไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ห้องนอนก็ต้องมีตู้เย็นไว้กินขนมตอนกลางคืน ซึ่งพี่ไอคิดว่ามันเข้ากับห้องมากๆอ่ะพี่ไอคิดว่านะเราต้องวางโต๊ะไว้ตรงนี้ดีกว่า เราก็จะได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเอาไว้นั่งทานขนมนั่นไงเลิศไหมล่ะ
เอาไว้
แล้วต่อไปนะคะ เราต้องทำอะไรกันอีกอ่ะอุ๊ยนี่ไงล่ะของแท้สวยมากๆเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็วางไว้เลยค่ะ ต้นกระบองเพชรในที่แบบนี้มันมีด้วยเหรอโอ้ก็เจ๋งดีนะคะเอามาดูว่าที่ต่อไปเนี่ยเราจะทำอะไรกันได้บ้างนี่เปลี่ยนสีไปเลยจ้าโอ้ทุกคนพื้นหลังคือสวยมากๆอะแล้วแบบตรงนี้มันมีสีชมพูแล้วใช่ไหมก็รู้สึกว่าแบบว่ามันจะไม่เข้ากันไงพี่ไอเลยขอเอาตัวนี้ออกมาก่อนนะจ๊ะโอเค
โห แล้ว
พอเราได้สิ่งนี้ออกมาแล้วแล้วก็พี่ไอคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นห้องครัวดีกว่านะคะพี่ไอคิดว่าตรงนี้มันน่าจะเข้ากับในห้องนอนมากดีกว่านะจ๊ะนี่เอาไปไว้ตรงนี้เลย
คะ
แล้วก็นี่โอ้โหโต๊ะทุกคนโต๊ะสวยมากๆอะแต่พี่ไอคิดว่าพรมเนี่ยมันยังไม่เข้ากันนะคะ
เอ๊ะ
แล้วก็โต๊ะอาหารนะ สงสัยจะได้เปลี่ยนสีเป็นสีฟ้าแล้วแหละพี่ไอคิดว่าต้องเป็นโซนสีฟ้าแน่ๆเลยนะคะ นี่เอาเป็นว่านะคะพี่ไอก็จะตั้งห้องแบบนี้เลยนะคะต้องห้องครัวแบบนี้วางแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นสีฟ้าให้หมดเลยค่ะ ทุกคนว่าถ้าน้องๆชอบสีอะไรเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะพี่ไอคิดว่ามันสวยมากๆเลยอะเดี๋ยวเราก็มาแต่งต่อไปกันดีกว่านะคะ
แต่ งั้น
ดูเหมือนว่าเราเนี่ยกำลังจะเสร็จแล้วหรอโคตรเยอะเลยทุกคนอันนี้คืออะไรเนี่ยโอ้โห
แล้ว
ไม่เป็นไรนะคะ ได้ลุ้นดีนะคะว่าเราเนี่ยจะได้อะไรบ้าง เอ้ยอันนี้มันเป็นเตาแก๊สนี่นะน่ารักอะเดี๋ยวนะ ขอเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้าดีกว่านี้แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเราเนี่ยคิดว่าสีฟ้านี่มันเข้ากับโทนอันนี้มากๆที่สุดแล้วอะโหนี่
โอ้
อันนี้คือให้เยอะมากๆนะจ๊ะพี่ก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าทั้งหมดเลยนะ ถ้าเป็นโซนนี้ไหนเก้าอี้เป็นแบบไหนอุ้ยเก้าอี้แบบว่าฟูฟ่องละอองฟูมากสวย ดูเหมือนว่าห้องครัวเราเนี่ยกำลังจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะทุกคน
เอ๊ะอันนี้อีกแล้วว่ะทุกคนเขาให้เยอะเกินไปแต่ว่าก็ขอบคุณนะซึ่งมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย
เอ๊ะเอ้ย อันนี้มันเหมือนแคปซูลอะไรสักอย่างเลยทุกคน น่ารักดีนะเนี่ยนะ เนี่ยเปลี่ยนเป็นสีฟ้าไปเลยจ้า
มันเหมือนแคปซูลกล่องอะไรสักอย่างอ่ะน่ารักอ่ะ
เอาเป็นว่าพี่ไอก็จะวางเก้าอี้ไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็อะไรอีกอะโห อันนี้มันเยอะเกินขอข้ามไปนะ ไอตัวเนี้ยนะทุกคนอยากจะวางแผ่นไหนก็วางไปเถอะ มันเยอะมาก แล้วฉันคือเมื่อยมือแล้วนะไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเถอะให้แต่งนานไปแล้วก็เหนื่อยแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยว
โอเคจ้ะทุกคน มาดูอันต่อไปเลยก็คือ โอ้โหที่ล้างมือ
ทุกคน
ค่ะทำไมมันสวยขนาดนี้อะไม่คิดว่าจะเป็นบ้านแบบว่าคือเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนอยู่ใต้ท้องทะเลยังไงไม่รู้อะทุกคนแล้วก็นะคะอย่าลืมเปลี่ยนสีกันนะคะ
เขา มา
เพราะว่าตรงนี้พี่อาตั้งใจว่าจะให้มันเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยค่ะ สีฟ้าน้ำทะเลมากๆหุยแล้วดูมันเหมาะสมจริง ๆ เลยนะคะ แล้วก็นี่เลย อันนี้มันให้เยอะจริงๆ นี่แคปซูลกล่องนะจ๊ะ ซึ่งมันคือตู้นั่นแหละ แต่ว่าพี่อาเรียกเป็นแคปซูลก็พอ เพราะว่าหน้าตาและรูปร่างมันนี่คล้ายแคปซูลมากๆเลยนะคะ นี่อุ้ยสีเขียวก็สวยนะ แต่ว่าเอาสีฟ้าดีกว่าต่อไปวางต้นไม้แบบนี้เลย แล้วก็นี้อะไรอ่ะ จานเหรอเฮ้ยสวยอ่ะ เฮ้ยอย่างกับแมงกะพรุน เจออีกแล้วกล่องตัวนี้บ้าบอคอแตกมากไปไอเราก็ชอบแต่งเหลือเกินสีฟ้าเนี่ยจัดไปเลยจ้ะแต่ว่าดูเหมือนว่าในกล่องนี้เนี่ยมันมีอันนี้ด้วยนะ นี่ตู้เขาเรียกว่าอะไรอะตู้อะไรก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันสวยดีพี่อาจจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแบบนี้แล้วกันเนาะนี่
โอ้
อันนี้ของแท้สวยมากทุกคนนี่เปลี่ยนเป็นสีฟ้าเลยอย่างกับโลกใต้มหาสมุทรมันก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะที่วางจานที่วางครัวเล้าหรืออะไรสักอย่างนี่แหละมั้งแต่ว่านะคะทุกคนเราเห็นอะไรสวยๆไม่ได้เลยจ้ะนี่เลยต้องเอามาห้องนอนนะจ๊ะดูสิ
ได้ โอ้ย
ชื่นใจมากสวยมากๆเอ้ยนี่มีที่กั้นแบบนี้ด้วยนะตามเป๊ะเลยจ้ะเหมือนอยู่ในคอนโดอะไรสักอย่างเลยอะและก็เจ้าตัวนี้เป็นอะไรรูปสุนัขหรอน่าจะเป็นรูปปั้นวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะเอว่าแต่ว่านะอุ๊ยมันมีโต๊ะด้วยแกสวยงั้นก็วางเป็นที่หนังสือเรียนแล้วกันนะจ๊ะเผื่อมีหนังสือเรียนอะไรอย่างนี้กลับมาที่ห้องครัวอีกครั้งเราเนี่ยก็จะวางโต๊ะช้อนส้อมอะไรก็วางไว้ในห้องครัวใช่ไหมล่ะไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้างนะคะพี่ไอก็จะจัดแบบนี้เลยจริงๆตรงนี้น้องๆอยากจัดยังไงก็ได้นะคะแต่ว่าของพี่ไอเนี่ยขอวางไว้ทั่วเลยค่ะแบบนี้เลยค่ะไม่ได้เป็นมีระเบียบอะไรเลยเอาละค่ะตรงนี้ก็ไม่รู้อันนี้เป็นเทียนหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะหรืออาจจะเป็นถ้วยเล็กๆแล้วก็จะวางให้เป็นระเบียบไว้ก่อนเพื่อที่จะให้มันดูสวยงามอร่ามจาก็นะพูดไปลิ้นก็พันกันนะจ๊ะตอนนี้นี่ขอเร่งด่วนความเร็วก่อนนะจ๊ะเพื่อที่จะไม่ได้เสียเวลาเรียบร้อยแล้วโอ้โห
และ มา โอ้
เหลืออะไรแยกโอ้ยจานนี่มันให้เยอะจริงๆเลยนะไม่ว่าจะโลกเก่าหรือโลกใหม่
อ่ะ
Avatar World เนี่ยก็ให้จานเยอะจริงๆเดี๋ยวเราเนี่ยต้องเอาของพวกนี้ไปเก็บไว้ก่อนหรือเปล่าหรือว่ายังไงเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะดูเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยเราจะตกแต่งอะไรอีกเปลี่ยนสีก่อนแล้วกันเนาะอู้พี่อายชอบมากเลยนะจ๊ะตรงนี้คือมันให้เปลี่ยนสีแล้วก็นี่มันน่าจะเป็นหน้าต่างอะไรนะตรงนั้นนะเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะแล้วก็มันรูดลงได้ด้วยม่านมั้งม่านรูดมั้งวะขอเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมนะจ๊ะเพราะว่าชอบมากแล้วก็จังหวะนี้ช้าๆไม่ใช่แล้วนี่ก็จัดไว้ตรงนี้เลยนะคะเผื่อว่ากินข้าวกับแฟนเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะทำอะไรอีกอะคุยคนเดียวนะจ๊ะตอนนี้น้องๆก็อาจจะยังดูอยู่แล้วก็งงเอ๊ะทำไมพี่อายมันพูดคนเดียวบ่อยจังเลยและนี่ก็คือวางไม่ได้นะจ๊ะเราก็จะขยับไว้ตรงนี้เลิศสวยปังมากซึ่งมันคือที่อะไรก็ไม่รู้นะคะเราเนี่ยก็จะจัดอีกทีอ่ะมีโบมีอะไรอีกมีโต๊ะไหนวางซิทุกคนมันสวยงามมากๆเลยนะคะพอวางไว้แบบนี้แล้วเราก็นะแต่ว่ามันเหลือเยอะใช่ไหมเราจะเก็บไว้ก่อนแล้วกันนี่โอ้ยไฟสวยมากสีชมพู
เฮ้ย โอ้
เหมาะสมมากค่ะลูกคุณหนูมากถ้าเราวางไว้เยอะกว่านี้นะเราว่ามันจะรกมากๆเอาไอ้นี่แล้วกันนะคะสีชมพูเหมือนต้นอะไรสักอย่างอะไม่รู้อะนะพี่อาจจะบอกว่าอันนี้มันเกะกะมากเดี๋ยวเราเก็บไว้ไปไว้ข้างล่างดีกว่าเนาะนี่เก็บไว้เป็นว่าข้างบนก็มีแค่นี้นะคะใครที่อยากจะเปลี่ยนสีก็สามารถเปลี่ยนตามสไตล์ได้เลยนะแต่ว่าพี่อาชอบสไตล์นี้ก็สามารถแต่งได้เลยโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปแต่งที่ต่อไปอีกนะคะดูเหมือนว่าเราเนี่ยเอาของออกมาแล้วแต่ว่ามันเนี่ยยังอยู่รกอยู่เลยทุกคนยังไม่เป็นระเบียบใช่ไหมคิดว่านะเราต้องเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะตรงนี้เนี่ยเอาไหนไปบ้างวะเนี่ยเอา3อันนี้ดีกว่านะคะเราจะเก็บไว้ในกล่องที่บรรจุไว้ก่อนนะเพราะว่ามันยังไม่สวยอะพี่ไอคิดว่ามันไม่มีระเบียบไงมาตรงนี้เราจะไม่ยุ่งกับมันดีกว่านะเพราะว่าทำยังไงไปมันก็ไม่สวยอยู่ดีอะตรงนี้เพราะฉะนั้นแล้วเราเนี่ยต้องมาตรงนี้เลยจ้ามาเปลี่ยนสีไอ้ตัวนี้เลยชอบมากเลยค่ะจังหวะนี้ชั้นวางของช้าช้าช้าหายใจไม่ทันค่ะทุกคนขออนุญาตเปลี่ยนสีก่อน
อะ เอาเลย พี่ใหญ่
เอาล่ะทุกคนคะตอนนี้เราก็เปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้วแต่ดูเหมือนว่ามันยังว่างอยู่เลยอะเดี๋ยวพี่อาจะไปไหนนั่นน่ะเดี๋ยวบอกกันก่อน <laughs> โอเคทุกคนเรามาแต่งข้างล่างเลยดีกว่านะจ๊ะดูเหมือนว่ายังไม่เสร็จเดี๋ยวค่อยไปแก้ข้างบนอีกนะซึ่งถ้าพี่ไอแต่งเนี่ยก็ต้องตามพี่ไอให้ทันนะคะเพราะว่าเป็นคนที่แต่งสลับกันมั่วซั่วมากและตอนนี้พี่ไอก็ขออนุญาตแต่งเป็นมะนาวนะจ๊ะเลมอนนะคะข้างล่างอะสวยมากๆเลยนะจ๊ะสีเขียวปลาแรมแป้มเลยพอเราได้พื้นหลังนะคะเราก็จะเหลือโต๊ะใช่ไหมนี่เลยเราก็จะเอาโต๊ะที่เหลือมาวางไว้ตรงนี้นะคะซึ่งเราเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนเป็นสีเขียวชมพูดีกว่านะคะแบบนี้เลยเอ้ยตัวนี้มันยังไม่หมดอีกนะทุกคนนี่ก็ขออนุญาตเร่งด่วนความสัมพันธ์นะจ๊ะนี่โอ้โหสวยมากๆเลยนะจ๊ะไอ้ตรงนี้ก็มาแล้วเรียบร้อยแล้วเหลืออะไรอีกอะทุกคนตอนนี้เราก็ได้สีเขียวชมพูสวยมากๆนะจ๊ะเหมือนเลมอนเลยอะเอ๊ะอันนี้เอาเป็นสีส้มดีกว่านี่แล้วก็นะคะพี่รู้สึกว่ามันโล่งมากๆเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยหาของมาใส่อีกเนาะแค่ขอเปลี่ยนให้เป็นสีเขียวชมพูแบบนี้ให้ดูครบก่อนแต่ว่าไอ้ตรงนี้ยังคิดไม่ออกนะคะว่าจะแต่งยังไงแต่เราก็เนี่ยมาแต่งอันนี้ก่อนแล้วกันเลยนะคะเอ้ยผ้าม่านเข้ากันมากๆเลยนะชมพูเขียวเนี่ยแล้วยังไงต่อเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆอ่ะเลื่อนไปเลื่อนมาไม่ได้สักทีนะคะเราก็ขยับไปอีกที่ซึ่งนั่นไงล่ะอุ้ยทุกคนมันมีอันนี้ให้ตกแต่งด้วยอ่ะสวยมากๆเลยเราก็ตกแต่งแบบนี้เลยนะคะมาต่อไปก็ตกแต่งส่วนที่เหลือก็คืออันนี้มันคืออะไรอ่ะอุ้ยมันมีส่วนที่อยู่ในของห้องครัวด้วยนะเราเนี่ยก็เอามาแต่งให้เพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เราใช้ที่ตกแต่งที่เขาให้ฟรีเนี่ยมาวางไว้แบบนี้เลยนะเฮ้ยมันดูสวยอยู่นะทุกคนมันมีเทียนฟรีด้วยอ่ะสวยมากๆเลยงั้นก็ต้นไม้ใบไม้เทียนแล้วก็อุ้ยสวยมากหรูหรามากเลยนะคะแต่ว่าเราเนี่ยแต่งไว้แบบนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ขยับขยายมาไว้ตรงนี้เหมือนเดิมนะจ๊ะแต่งเสร็จแล้วเราก็ย้ายมาตรงนี้จ้ะเพราะว่ามันเป็นสีแดงตอนนั้นเราจะเป็นสีเขียวเราจะไม่ยุ่งกับมันนะนี่แบบนี้เลยเอ้ยน่ารักดีมากๆเลยนะคะทุกคนเอาเป็นว่านะคะถ้าน้องๆคิดว่าสีชมพูกับสีแดงมันแมทกันทุกคนก็เอามาใส่แบบนี้เลยนะและอะไรอีกอ่ะอุ้ยเทียนข้างบนนี่เอาวางไว้แบบนี้เลยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันแมทกันเพราะว่ามันเป็นสีแดงสีชมพูแล้วก็สีอะไรอ่ะออกครีมครีมหรือเปล่าเนี่ยสีส้มด้วยหรือเปล่าวะแต่งต่อไปเลยนะคะแล้วก็นี่เลยแบบนี้เลยเอ๊ะว่าแต่ว่าอ๋อตรงนี้มันเป็นโซนเร่งออกมาตรงนี้เลยนะจ๊ะขยับมาดีกว่าให้มันดูเข้ากับธรรมชาติข้างหลังภาพนี่วางดอกไม้แบบนี้เลยโอเคเรียบร้อยนะคะมีกาน้ำด้วยน่ารักมากๆเลยนะจ๊ะตรงนี้ก็สงสัยว่าเราเนี่ยต้องเอาของฟรีมาเพิ่มแล้วแหละเก็บไว้ก่อนเพราะว่าเหลือข้างบนใช่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปดูว่าตรงนี้เนี่ยเรายังไม่แต่งนี่นะของที่เหลือเราก็จะมาวางไว้ตรงนี้นะคะนี่มีอะไรบ้างมาดูกันมันอาจจะมีของในครัวด้วยนะคะเราก็จะมาวางไว้แบบนี้เอ้ยมีหลอดไฟแบบนี้ด้วยเขาเรียกว่าอะไรโคมไฟใช่ไหมสวยมากๆเลยนะจ๊ะแล้วก็มีรูปเด็กด้วยน่ารักดีนะจ๊ะแบบนี้วางไว้เลยนี่จริงๆอันนั้นน่าจะเป็นแบบว่าที่ใส่เครื่องปรุงหรืออะไรสักอย่างเราก็มาวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะจ๊ะตรงนี้มันจะเป็นโซนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ๋อจริงๆมันคือโซนมองดูวิวทิวทัศน์นั่นเองทุกคนเดี๋ยวพี่ขอเอาเก้าอี้มาไว้2อันแบบนี้เลยนะจ๊ะแล้วก็ของน้ำปั่นอะไรเนี่ยอุ๊ยของในห้องครัวยังเหลือเยอะอยู่เลยเราเนี่ยก็จะมาวางไว้แบบนี้เลยนะคะวางไว้มั่วซั่วไว้ก่อนนะคะเผื่อว่ามันจะดูสวยขึ้นมาทันทีอาจจะไม่ดูรกไปมั้งเฮ้ยเห็นไหมทุกคนเห็นวิวทะเลไหมนั่นแหละสวยมากๆเลยอาจจะมากินขนมหรือว่าปังปิ้งตรงนี้น้ำปั่นตรงนี้แล้วก็มองดูวิวเอ้ย เข้ากันนะเนี่ยเข้าท่ามากเลยนะจ๊ะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำอะไรต่อไปอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ไอขอเร่งเวลานะคะ เพราะว่ามันมีเวลาจำกัดเราเนี่ยก็จะทำแบบนี้ให้รวดเร็วเลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีให้เข้ากับธีมเรียบร้อยแล้วจ้าโอ้สวยมากๆเลยนะคะ เข้ากันสุดๆไปเลยหรือเปล่านะ เอาล่ะทุกคนต่อไปก็เราก็จะกลับมาที่นอนอีกนะคะ เพราะว่ามันยังไม่แต่งไม่สวย เพราะฉะนั้นแล้วพี่ขอเปลี่ยนเป็นสีเขียวดีกว่านะคะ แบบนี้เลยดีกว่านี่ดูเป็นธรรมชาติสุดๆไปเลยแต่ว่านะเราขอไปแต่งเพิ่มเติมก็คือนี่เราจะกลับไปบ้านหลังเดิมก่อนนะ ก็คือหลังสีชมพูแห่งนี้ และเราก็จะเอาของพวกนี้เข้าไปเก็บไว้ในนี่ก่อนเลยนะอาจจะเป็นห้องเก็บของของเราชั่วคราวนะคะ
โห
แล้วก็เดี๋ยวเรามาแต่งข้างล่างนี้เลยนะจ๊ะชั้นหนึ่งเดี๋ยวพี่อาจจะสลับตำแหน่งการแต่งห้องนะคะ แล้วก็นี่เลยแต่งแบบนี้ได้เลยนะคะ เราจะเอาของฟรีมาวางไว้ตรงนี้แล้วก็แบบนี้เลยนะคะ นี่มีตู้เย็นแบบนี้ด้วยสำคัญนะคะ
ด้วย
อย่าทำให้มันโล่งมากเกินไปนะยายก็เลยตัดสินใจเอาดอกไม้มาวางไว้แบบนี้เลยค่ะทุกคน
พี่
เอว่าแต่ว่านะขาดอะไรไปหรือเปล่าเนี่ยคิดออกแล้วขอเอาพรมมาใส่ไว้ตรงนี้ดีกว่านะคะ
คิด
เพื่อที่จะให้พื้นเนี่ยไม่ว่างเปล่าเกินไป เอ๊ะตรงนี้ก็อาจจะมีเก้าอี้เล็ก ๆ ก็ได้นะคะ แบบนี้เลยแล้วก็ที่วางรองเท้านะคะ นี่เลยแต่ว่าเราอาจจะมาวางหนังสือหรืออะไรก็ได้ และตอนนี้นั้นเราก็ได้ครบเสร็จหมดแล้วตรงนี้นะคะ
และ
อาจจะดูรกเกินไป ดูเหมือนว่าเรายังไม่มีห้องน้ำแต่ว่าตรงนี้เราต้องตกแต่งอีกต่อเพิ่มเติมนิดนึง นั่นก็คือของประดับตกแต่งนั่นเองแหละจ้าพวกเราเป็นของสายฟรีนี่นะเนาะก็ต้องแต่งแบบนี้แหละ
ก็
แต่ก็ดูเข้ากันสุดๆไปเลยนะคะ ทุกคนดูสิไม่ต้องเสียเงินซื้อด้วยเอนะจ๊ะตอนนี้มันก็ดูสวยมากๆเลยนะคะ เหมือนชั้นเดิมทั่วไปแหละ แต่ว่านะมันดูสวยงามเพราะว่ามันบ้านใหม่ไงล่ะเอาล่ะขอวางคอนโดแมวไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะนี่เรียบร้อยแล้วจ้ะมาพอเราเสร็จแล้วเราก็จะเก็บกล่องแล้วก็นะ
เอา มา
ตรงนี้อาจจะเป็นสีชมพูก็ได้นะ เพราะว่ามันจะได้เข้ากันเดี๋ยวขอเปลี่ยนอันนี้อีกนิดนึงนี่ให้มันเข้ากันแบบฝุดๆไปเลย และที่ตรงนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนน้องๆสามารถไปแต่งตามได้นะ ลองดูก็แล้วกันนะ ดูเหมือนว่ามันยังโล่งอยู่นิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าถ้ารกเกินไปก็จะไม่สวยใช่ไหมล่ะแค่นี้ก็รู้สึกว่ามันเยอะมากๆแล้วโอเค ไปที่ต่อไปกันเลยนะคะตรงนี้พี่ไอคิดว่ามันเป็นห้องรับแขกใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเราจะเอาของมาตกแต่งเลยนะคะ
และ
ของที่เหลือแล้วก็ตรงนี้นะคะพี่ไอเนี่ยจะเอาพรมแบบนี้มาเลยนะอุ๊ยพรมดอกไม้ด้วยสวยจังมาตอนนี้มันก็ดูเข้ากันฝุดๆกับสีฟ้าไปเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปดูตรงนี้กันต่อเอ๊ะตรงนี้มันว่างมากๆเลยทุกคนนี่ขอเปลี่ยนสีตรงนี้ก่อนแล้วก็ส่วนที่เหลือนะคะ
เอ๊ะ ก่อน
เราเนี่ยก็จะเอาเป็นโคมไฟไหนมีอะไรบ้างอ่ะในนี้น่ะเยอะมากเลยนะคะ ของนี่ไงโคมไฟอยู่นี่โอเค เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะและตรงนี้มันก็ว่างไม่ได้นะจ๊ะเราก็ต้องทำเป็นพื้นที่อะไรสักอย่างนั่นก็คือเดี๋ยวเอานี้ออกมาเลยนะว่าแต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยต้องเอาของอะไรใส่ดีนี่พวกนี้เลยพวกของธรรมชาติใช่ดูเหมาะสมมากๆเลยนะจ๊ะเอ๊ะไอ้นี่เอามาทำไมเนี่ยไม่ดูเข้ากันเลยเก็บไว้ดีกว่าอุ้ยอันนี้เข้ากันสุดๆอะเอาเป็นสีฟ้าแล้วกันนะจ๊ะจะได้เข้าสีเขียวมิ้นท์หรอเลิศเลิศเลิศตัวนี้ก็ได้นะเปลี่ยนสีด้วยนะทุกคน
และ เออ นี่
เอาดอกไม้ใส่เอาต้นไม้ใส่เยอะๆเลยค่ะมันจะได้ดูเป็นแบบว่าธรรมชาติอยู่ข้างในข้างนอกก็มีก็อะไรอีกอะมีอะไรอีกโอ้นี่พวกของตกแต่งเลยนี่วางไว้เลยนะจ๊ะแบบนี้เลยเอ้ยมันเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่ามันเป็นของบ้านสีชมพูพอมาใส่ที่บ้านหลังนี้คือเก๋มากเลยทุกคนธีมสีเขียวแดงฟ้าอะไรวะเนี่ยสีแบบว่าสีเยอะมากๆเลยทุกคนเอาเป็นว่าตรงนี้ก็จะเป็นที่ล้างมืองั้นเหรอ
แล้ว พอ
ดูเหมาะสมกันดีนะเนี่ยงั้นก็วางไว้เลยจ้ะเรียบร้อยแล้วโอ้แล้วต่อไปนะคะ เราจะเป็นห้องน้ำนั่นเองลืมเลย
โอเค
ก่อนไปสร้างห้องน้ำเนี่ยเราจะเอาพรมสีฟ้ามาวางไว้ตรงนี้หุยเข้ากันดีนะเนี่ยเรียบร้อยแล้วค่ะโซนนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินต่อไปก็จะเป็นที่ตรงนี้นะคะ ซึ่งเราจะทำเป็นห้องน้ำนี่แบบนี้เลยจ้ะแล้วก็ห้องแต่งตัวก็จะคล้ายๆกับบ้านสีชมพูที่เราอยู่นั่นแหละทุกคนพี่ก็จะเปลี่ยนสีให้กลายเป็นสีชมพูฟ้าส้มอะไรกันวันนี้สีเยอะจัดดูเหมือนว่าเราขาดห้องส้วมไม่ได้นะคะ นี่ต้องเปลี่ยนตู้เป็นห้องส้วมแบบนี้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็อย่าลืมประดับตกแต่งตรงนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าของที่อยู่บ้านสีชมพูเนี่ยพี่ไอเอามาเปลี่ยนเป็นบ้านสีนี้แล้ว <laughs> เรียบร้อยหมดเลยค่ะ ทุกอย่างก็คือเข้ากันมากๆเลยนะจ๊ะตอนนี้เราก็ได้ของเยอะแล้วแหละแต่ว่าไอ้ที่มันเป็นสตรอเบอรี่ที่มี
จ้ะ
bubble อยู่ไหนนี่ไงเจอแล้วเอามาใส่แบบนี้เลยค่ะ ดูเหมือนว่าตอนนี้เราอยู่ใต้โลกทะเลยังไงไม่รู้อ่ะทุกคนแต่ว่าตำแหน่งห้องน้ำเนี่ยยังไม่ดูไม่ดีเลยนะคะ ทุกคนเราก็ต้องขยับเขยื้อนอีกนิดนึงนี่แบบนี้เลยสรุปบางมั่วไปหมดเลย
เฮ้ย
<laughs> แต่ไม่เป็นไรนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ว่าตรงนี้ยังจะเหลืออีกเหรอคะพี่ไอเนี่ยจะจัดเต็มให้เลยนะคะ ก็เลยต้องเป็นห้องนอนอีกห้องเลยโอ้ยสบายเลยทีนี้ไม่อยากจะให้บ้านหลังนี้นะคะ
เพราะว่า
ว่างเกินไปเพราะว่าเราจะย้ายบ้านเต็มที่แล้ว เราก็เลยต้องหาอะไรมาประดับตกแต่งมันแบบนี้นี่เองเอ้ยเหนื่อยจัง
ไม่
ฉันไม่เหนื่อยคุยกับตัวเองก่อนตอนนี้นะคะ ก็มันเป็นที่อาบน้ำก็มาไว้ตกแต่งในห้องนอนอะไรวะเนี่ยอย่าหาทำนะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาแต่ไหนละอันนี้เนี่ยโอเคเอามาวางไว้ในห้องน้ำก่อนแล้วกันโอ้โหสมบูรณ์แบบยิ่งกว่าสมบูรณ์แบบอีกทุกคนถ้าเปลี่ยนสีแล้วล่ะก็มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ สุดยอดไปเลยนะจ๊ะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนะ
เอ๊ะ
ขอกลับขึ้นไปข้างบนก่อนได้ไหมขอไปดูห้องนอนตัวเองก่อนรู้สึกว่าในห้องนอนมีตู้เย็นแต่ว่าไม่มีอาหารนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วพี่ก็ขอเลือกอาหารฟาสต์ฟู้ดไว้แล้วกันนะคะ
เอ๊ะ
ไว้กินตอนกลางคืนเนี้ย นี่เลือกเอาเลยนะจ๊ะเฮ้ยมันเหมือนซูชิเลยแต่ไม่ใช่เอาน้ำส้มก่อนด้วยกันนะจ๊ะแล้วก็มีอะไรอีกอ่ะขนมม้วนๆคืออะไรก็ไม่รู้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สั่งมาเพื่อที่จะมาแช่ตู้เย็นไว้กินชื่นใจสบายจังขออนุญาตเรียงให้ดูสวยๆเลยนะคะ นี่แบบว่ารวดเร็วไปเลยน่ากินจังมีนมเย็นแล้วก็น้ำส้มด้วยน่ารักมากๆมีบลูเบอร์รี่ด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วว่าแต่ว่าเราจะต้องทำอะไรอีกอะต่อไปอะทุกคน
เอ๊ะ
ดูเหมือนว่ามันยังว่างอยู่เลยนะจ๊ะคิดออกแล้วห้องครัวฉันของประดับตกแต่งยังต้องอยู่ ก็คือเดี๋ยวพี่จะพาไปร้านสปาเกตตี้นะคะ เพื่อที่จะมาเอาไอ้ตัวนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ เมนูอาหารเดี๋ยวเราเนี่ยจะกลับไปที่นั่นที่เดิมเลย เพื่อที่จะเอาเมนูแล้วก็น้ำน้ำพวกนี้ด้วยนะ นี่สำคัญด้วยเอามาวางไว้แบบนี้เลยค่ะอุ้ยน่ากินมากๆทุกคนแล้วก็สั่งอาหารออกมา มันก็จะดูเป็นแบบว่าอุ้ยเหมือนกินอาหารอยู่ในภายใต้โลกนางเงือกหรือว่าใต้ท้องทะเลยังไงอย่างนั้นนะทุกคน และตรงนี้นะคะพี่ไอคิดว่ามันต้องเป็นน้ำสีแดงๆตรงนี้ แล้วมันดูดีมาก เพราะว่ามันเป็นที่ชั้นเก็บวางอาหาร เพื่อที่มันจะดูสวยงามเนี่ยเราก็ต้องวางสีเหมือนกันนะคะ ทุกคนเน่ ชอบมากเลยค่ะจังหวะนี้ช้าช้าช้าเรียบร้อยแล้วค่ะตรงนี้คือดูดีไหมล่ะทุกคนดูดินี่เอาออกมาให้หมดเลยนะคะมีอะไรก็งัดออกมาแล้วก็ตรงนี้คืออะไรอ่ะตรงนี้คิดว่าต้องมีอาหารวางไว้ด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นห้องครัวใช่ไหมขอวางอาหารสปาเกตตี้แล้วก็อาหารอะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะคะนี่วางไว้เลยค่ะแล้วก็ในตู้เย็นเนี่ยขอวางชิ้นหนึ่งแล้วกันนี่พุดดิ้งนมสดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็จะได้
พี่ไอ
feel ประมาณนี้อันนี้ไปขยับมันทำไมเนี่ยเอาวางไว้ที่เดิมนั่นแหละถูกต้องแล้วแล้วก็เอาล่ะตอนนี้เราประดับตกแต่งไปแล้วก็เหลือห้องนอนใช่ไหมรู้สึกว่ามันยังว่างอยู่ยังไงไม่รู้อ่ะพี่ไอขอไปที่นี่เลยนะคะห้างสรรพสินค้าแล้วก็ไปหาอะไรที่มันเป็นสีชมพูก็คืออย่างเช่นผองพวกนี้เลยมีเจ้าหมาด้วยนะคะเอาไปเลยนะจ๊ะและที่สำคัญเจ้าตุ๊กตาทั้งหลายไปอยู่กับพี่ไอนะจ๊ะเดี๋ยวจะพาไปตกแต่งอย่างสวยงามเลยเดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปอยู่เมืองใหม่กันนะทุกคนอุ้ยน่ารักมากๆเลยน้องๆ
ไอ โห
ดูเหมือนว่าเราได้ของเยอะมากๆเลยนะคะอุ้ยมีลูกโป่งด้วยเราไปด้วยดีกว่านะคะเผื่อได้ใช้เอาละค่ะเราก็มาประดับตกแต่งกันเลยนะคะพี่ไอก็จะวางของไว้แบบนี้เลยนะคะในห้องนอนเราต้องขยับอีกนิดนึงนะจ๊ะเพื่อที่เราจะเอาตุ๊กตามาวางไว้ใส่ตรงชั้นนี่ดูสวยงามมากๆแล้วก็นะคะในห้องครัวเนี่ยก็จะต้องมีเจ้าหมี3ตัวไม่รู้ว่ามันเป็นหมีหรือเปล่าหรือว่าอะไรนะเอาเป็นว่าตอนนี้เราเนี่ยจะเดินไปทั่วบ้านนะคะเพื่อที่จะขยายตุ๊กตาเนี่ยวางไว้ไปทั่วเลยนะแต่ว่าตรงนี้คิดว่าอาจจะมีอะไรวางไว้ดีกว่าเนาะคือต้องเอาของออกมาตั้งแบบนี้จะได้ดูสวยงามดีกว่านี่อาจจะต้องมีที่ตั้งตุ๊กตานั่นแหละถูกต้องแล้วหาผมแล้วก็นี่เลยวางไว้เลยครับผมหลังจากนั้นแล้วเราก็จะต้องเปลี่ยนสีให้เป็นแบบนี้ให้เหมือนกันดีกว่าเนาะนี่ชมพูฟ้าก็โอเคนะ
เอา นะ ก็ หลัง
เพื่อนๆจ๋านั่งตรงนี้กันนะจ๊ะเรียบร้อยแล้ว แล้วต่อไปเนี่ยคืออะไรอีกอะทุกคนตรงนี้ไงอุ้ยดูเหมือนว่ามันยังไม่พอใจนะจ๊ะอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วมาเปลี่ยนสีให้ดูดีเข้ากันนี่ตรงนี้เลยไอ้มีนาฬิกาด้วยอย่าลืมมาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะก็มีที่ชั้นอีกอุ้ยทำไมของมันเยอะขนาดนี้เนี่ยทุกคนดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะมีโต๊ะด้วยนะคะเราก็มาวางไม่ใช่โต๊ะเขาเรียกว่าอะไรเตียงใช่เก้าอี้เอ้ยเมื่อไหร่จะพูดถูกเอาเป็นว่านะคะตอนนี้มันจะเริ่มเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นแล้วเราจะพอแล้วค่ะเอาเก้าอี้มาวางไว้แล้วก็นี่โอเคได้ถึงเวลาวางตุ๊กตาสักทีนะจ๊ะวางสัก
แล้ว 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 ไม่ เนี้ย
2-3 ตัวก็พอแล้วมั้งอ่ะวางโทรศัพท์ตรงนี้เอาไว้เป็นเล่นที่โทรศัพท์เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะต้องวางตรงนี้ไว้ด้วย1ตัวนะในห้องครัวน่ารักมากๆเลยแล้วก็ตรงนี้ด้วยน่ารักอ่ะก็วางไว้อีกตัวข้างๆตู้เย็นแล้วกันนะกับต้นกระบองเพชรเนี่ยน่ารักจังเลยนะตุ๊กตาเริ่มเยอะแล้วว่ะทุกคนเอาเป็นว่าตรงนี้วางอีกนิดนึงแล้วกันนะที่ทำงานเนาะไหนไปดูตรงห้องที่ชมวิวทิวทัศน์สินี่เอ๊วางเพื่อนๆไว้ตรงนี้ดีกว่า3ตัวแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นแบบว่าวางหนังสือลืมบอกไปเลยว่าเราลงมาชั้นล่างอีกแล้วนะคะซึ่งเราเนี่ยจะสลับกันไปชั้นบนชั้นล่างแล้วก็ตรงนี้ก็วางไว้อีกขยับนิดนึงเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเอ๊ะแต่ว่านะตรงนี้เหมาะสมที่จะวางดีกว่าเนาะเรียบร้อยเอาเป็นว่าถ้าใครไม่ชอบตุ๊กตาก็สามารถวางอันอื่นก็ได้นะเพราะว่าจะเอาเป็นต้นไม้ก็ได้เนาะเอาล่ะมาเซตสุดท้ายได้เลยก็คือเซตนี้นะคะนั่นก็คือเซตหมายูนิคอร์นทุกคนน่ารักมากๆเลยอะดูสิเขาให้หมวกมาด้วยอุ้ยเหมือนกันเลยนะเนี่ยเข้ากันกับชุดสุดๆนี่มีที่ปิดตาด้วยมองไม่เห็นเลยอะให้หมอนแล้วก็ให้ที่นอนน่ะไหนขอดูซิว่ามันเป็นยังไงโหสวยจังเลยเห็นได้ไงเนี่ย
เรียบ แล้ว เพื่อน ละ นี่ ค่ะ เฮ้ย
แล้วก็มีถุงนอนด้วยทุกคน น่ารักมากๆเลยนะคะ เซตนี้ เอ๊ะใส่เสื้อเข้าไปแล้วก็กลายเป็นยูนิคอร์นไปแล้ว เอาเป็นว่าทุกคนเนี่ยสามารถจัดตกแต่งทุกที่ได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ไอขออนุญาตเอาใส่รองเท้าตัวนี้ดีกว่า หุยคนคะเขาให้ชุดมาเยอะมากๆเลยนะเนี่ยไม่สองตัวเอง <laughs> และตอนนี้ฉันก็มองไม่เห็นอะไรทั้งนั้นน่ะไหนขอเดินไปชมวิวซิไม่เห็นอะไรเลย เอ๊ะถึงเวลานอนแล้วครับไม่นอนแล้วขอนั่งตรงนี้เฮ้ยตรงนี้มีแอนิเมชันรูปนี้ด้วยทุกคนนี่ทำแบบนี้ได้ด้วยเฮ้ยมันเจ๋งดีนะคะ ตรงนี้เนี่ยสามารถพูดแล้วก็นอนแล้วก็อะไรเนี่ยเอามือค้ำเอว <laughs> น่ารักว่ะ
ไม่ใช่ทุกคนเขาเรียกว่าเอามือค้ำคางต่างหาก
แล้วดูดิเหมือนดูดาวได้ด้วยอ่ะโอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการแต่งบ้านที่ง่ายมากๆเลย และอย่าลืมไปรับตุ้มหูด้วยนะ เป็นว่าพี่ไอก็ขอตัวลาไปก่อนขอให้น้องๆสนุกกับการแต่งบ้านกันนะคะ โชคดีนะบ๊ายบาย